เข้าไปในหน่วยนะ เข้าไปปึ๊บปึ๊บอ่ะ ปึ๊บปึ๊บอ่ะมันสองหน่วยกับเบียดเบียดออกก่อน อ่ะ ปึ๊บอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บยัดเข้าไปอ่ะปึ๊บอ่ะ เข้าไปปึ๊บ ปึ๊บโว้ กล่อง กล่องกระดาษ กล่องกระดาษ ประโยชน์จากกล่องกระดาษกับ ท่อ พี วี ซี มื้อนี้ สร้างหน่อยสร้างแต่งจะพาพี่น้องมา ดี ไอ วาย พี่น้องช่วงนี้ จะเข้าสู่ฤดูฝนพี่น้องช่วงนี้กะ หลายๆบ้านหลายๆสวนกะมีปัญหาเรื่องเก็บบักม่วงบักม่วงมันสูงพี่น้องต้นมันสูงเฮาจึงต้องมา ดี ไอ วาย เฮ็ดที่สอยบักม่วงเก็บบักม่วงหรือตะกร้อ ถ้าจะซื้อตะกร้อ มาสอยบักม่วงราคามันก็แพงพี่น้อง ดี ไอ วาย เอาง่ายๆกองกระดาษแข็งนี่พี่น้องกระดาษกองกระดาษปุ๊บมาเริ่มเลยฟึบไอ้ลวดเสียบลงไป เสียบลงไป ฟึบอ่า เจาะเป็นหู ฟึบเสียบปึ๊บอ่า ปึ๊บนะ ชึบ วางลง มัด มัดดึง ดึงม้วน ม้วนม้วนนะ ปึ๊บตัวนี้ เจาะอีก หลังจากเขายึดแล้วพี่น้องมัดลวดปึ๊บ แต่ตานี่ ฝากล่องเฮ็ดจังไหนปิดปึ๊บเนี่ย ปิดปึ๊บมา ใส่เทปใสปึ๊บอ่ะ แปะ ทับอีกเทื่อ ทับฝากล่องอ่ะ แอบหัดเข้าไปเลย อ่ะ อ่ะ กันกันกันเพิ่มความแข็งแรง ปึ๊บอ่ะ ปึ๊บ เนี่ย ปึ๊บอ่ะ บอยกันบอยมันดิ้นอ่ะ ปิด ปาด ปึ๊บ ตานี่ ขั้นตอนสำคัญ ขั้นตอนสำคัญ กรีด เนี่ย ปึ๊บ กรีด ปึ๊บ นะฮะ กรีดเข้าไป กรีดเข้าไปอ่ะ เพื่อจะให้บักม่วงเขานี่ได้ ง่ายๆพี่น้อง เสริมอีกสั้นหนึ่งเทปกาวแปะ แปะเพิ่มความ ตรงนี้ก่อน อ่ะ กรีด มีดกรีดปุ๊บอ่ะ ลักษณะ ที่สอยมะม่วงพี่น้อง ที่สอยมะม่วง งาน ดี ไอ วาย จากกล่อง กระดาษ ไปทดสอบกันว่ามันจะสอยได้จริงบ่พี่น้องไปไปเลย มาพี่น้องหลังจากเข้า ดี ไอ วาย ที่เก็บมะม่วงที่เก็บมะม่วงที่ซอยมะม่วงพี่น้อง ว่าง่ายคือ ดี ไอ วาย เปรียบเทียบกับตะกร้อเก็บมะม่วงพี่น้องแต่นี่ใส่กล่องกระดาษงาน ดี ไอ วาย มา สอยกันเลย มา ฟึบอ่ะ เห็นว่าตากล้องเห็นว่า นี่ ย้อนเข้าไปปึ๊บ ปึ๊บ เสียบมะม่วงเข้าไปเข้าไปในหน่วยนะเข้าไปปึ๊บปึ๊บอ่ะ ปึ๊บปึ๊บอ่ะมันสองหน่วยกับเบียดเบียดออกก่อน อ่ะ ปึ๊บอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บยัดเข้าไปอ่ะปึ๊บอ่ะ เข้าไปปึ๊บ ปึ๊บโว้ โว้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 เป็นไหน เป็นไหน เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ใส่งานได้จริงอ่ะ เฮ้ยเจ๋วอ่ะ เอ้ยมาตรฐานพี่น้องงาน ดี ไอ วาย บ่มีสูตรตายโตพี่น้องสามารถนำอุปกรณ์ที่มีอยู่ในครัวเรือนมา ดี ไอ วาย ใส่ประโยชน์ได้พี่น้องแจ๋วไป เอาม่วงไปปอกกินพี่น้อง หอมอ่ะโอ้โหพี่น้องใส่ได้เสย แจ๋ว